สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ อีแม่สิเฮ็ดแกงหน่อไม้สู่กินเด้อจ้าพี่น้อง แม่สบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง สิแกงหน่อไม้แลงเด้อสู่กินเด้อ
อันนี้เขียดพี่น้องสิปิ้งเขียดนำ
ปิ้งเขียดนำแล้วก็แกงหน่อไม้ นี่ก็ ผักกินกับนี่มีผักแวนผักเกษตรแล้วก็ผักกาดไห่ อันนี้ก็ผักบุ้งบ้านเฮานี่แหละอยู่เฮือนเฮาเองอันนี้อยู่นานี่ก็อยู่เฮือน ผักขะแยงอยู่นาเฮานี่ มะเพ็ดอยู่สวนครัวเฮือน
อยู่สวนตัวเองเด้อพี่น้องเพชร
นี่ หน่อไม้ก็อยู่สวนเอง
ไปหักเอาอยู่สวนจ้ะพี่น้อง
แกงหน่อไม้ได้น้อยหนึ่ง
น้ำผดเลยเด้อจ้าพี่น้องสิเอาน้ำใหม่ลงพี่น้อง
เอาหน่อไม้ลงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ที่แกงแรง สู่ลูกกินสู่พี่น้องกินแซ่บๆ <laughs> เอา ต้มก่อนจืดแล้วจึงแกง
กับปิ้งเขียดทาเด้อจ้าพี่น้องทาน้ำใหม่จืดแล้วก็จึงสิไปแกงหน่อไม้ อีแม่เพิ่นเอาปลาแห้งพี่น้องเอาปลาแห้งมาตื่มใส่เพิ่นยันบ่อิ่ม <laughs> ปลาแห้งเก่าอยู่น้องตัวเองเด้อพี่น้องเอาขึ้นมาตากแห้ง อีพ่อเพิ่นขึ้นมาสะสะแต่เพิ่นก็เอาไปตากแห้งพี่น้อง ปลาสุกเด้อจ้าพี่น้อง เขียดกะ ไก่ที่สุกแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้กะหม้อน้ำใหม่พี่น้อง ยังมันจืดถ้าจืดกะสีมาแกงเลยพี่น้อง กะไก่ที่จืดแล้วแหละพี่น้อง ตำข้าวเบื่อเด้อจ้าพี่น้องน้ำใหม่จืดแล้วจ้า ตำข้าวเบื่อแล้วก็ ใส่ น้ำยานาง ใส่น้ำยานางแล้วก็เอาข้าวเบื่อลงจ้าพี่น้อง ใส่น้ำยานางเด้อจ้าพี่น้องก็สิเอาไปข้างพี่น้อง ผดแล้วก็จึงใส่ข้าวเบื่อ ที่สุกแล้วมาใหม่พี่เขียน
ฮะ
ที่สุกแล้วบ่
ยัง ปิ้งมันแหมลูกเบิ่งมันขาวไปเลย โอ้ยอยากขนาดเลย
แม่ก็หิวข้าวอยู่พี่น้อง
ให้กดก่อนเลยปิดก่อนก็ได้นะ
ปิดก่อน
นะจ้าเพชรหล่อเพชรเพชรแซ่บๆปลาแดกยั่วๆจ้าปลาแดกตอนแซ่บ
ตามแบบปลาแดกจ้าพี่น้อง
ๆก็สิแซ่บนะมื้อนี้เนาะปลาแดกฝีมือน้องสาว
แม่ใส่จอกเลยลูก
ใส่ผงวิเศษเด้อจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บใส่เห็ดหูหนูจ้าอยู่เห็ดหูหนูยั่วๆจ้าพี่น้อง
น้ำ
ใส่เพื่อมันสิฮ้อนสิสุกเนาะ
คั่วไก่ใส่ไหม
เบิ่งเด้อจ้า เพิ่นคะล้นคะล้นมันฟดแล้วก็จึงเอาผักขะแยงลงเนาะพี่น้อง
เขาลดแหละแล้วก็ผักขะแยง
จ้า มือใหม่เด้ออย่าติกันเด้อพี่น้อง ใส่ผักขะแยงต่อจ้ะพี่น้องน้ำเดือดและหม้อฟดแล้วจ้ะพี่น้อง มึงเด้อเพิ่นเฮ็ดกินเพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้สู่แม่เพิ่นกินมื้อนี้ เป็นจังได๋บัดนี้แล้วแหละ
แล้วบัดนี้ก็มีแต่
ถ้ากินเลยเนาะบัดเดี๋ยวเนาะ
แล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้ก็สิตักแล้วก็ออกสู่อีพ่ออีแม่กินเด้อจ้าพี่น้อง
เด้อพี่น้องไปกินข้าวนำกันเด้อจ้าไปเลยยอไปโลด
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง คน
สวัสดีพี่น้อง
มากินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
แกงหน่อไม้เด้อ แซ่บพี่น้องฝีมือน้องสาว กิน
ฝีมือน้องคอน
เมื่อกี้นี่ให้เอื้อตอนเด้อจ้าพี่น้องเป็นคนถือกล่องให้
มาเด้อจ้า
มีผักเกษตรเนี่ย
นั่ง
มีผักกาดไห่
เออ
มีผักแหวนกับผักเกษตรเอามาแต่นาผักกาดไห่ผักบก ผักนางเลิศนี่เอาที่สวนเองผักนอกมีผักนอกนำ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อกิน แซ่บๆนำกัน ผักอะไร
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เพชรหรอ ว้าสองบาท เพชรดูเพชรกูเองเพชร
ผักแปดงามนะผักแปด
เอาอยู่ไหนเนี่ย
บ่มีผักขะแยงบ่
หิว
บ่มีผักขะแยงบ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาแซ่บ
ปิ้งปลา ปลาแห้งเอาปลาในหนองมันมาตากแห้งเอา บอกก้างกันยังบ่มาพี่น้องเอ้ยไปกินดอง
ไปกลับไปกินดองจ้ะพี่น้อง
กินดองค่ะ
สองมือเรียนเลยไปกินดอง
ไปงานแต่ง
ช่วงนี้ดองหลาย
กินดองอัน หมูเนาะพี่สาวหมูเนาะ
เผ็ดเนาะ
เผ็ดบ่
ไปเข้าห้องก่อนเลย
อันนี้ทักยังไงเนี่ย
ผักเกษตร
เออเช็ด
เอาผักนะ
เริ่มเข่า
ลาคลิปน้อง
ตาแบบจักนาทีแบบ
อ่ะพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากด้วยเด้อจ้าช่องน้องคอนสวรรค์เค3 ฝากด้วยจ้า
ฝากติดตามด้วยเด้ อ
ฝากติดตามเด้อ ฝากลูกสาวเด้อ
เสียงรถมันดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องเพราะว่าเพื่อนอยู่แคมทางจ้า
ฝากติดตามลูกสาวเลยเด้อกดไลค์กดแชร์เลยเด้อเป็นกำลังใจให้ลูก
ฝากด้วยจ้าสองน้องคอนสวรรค์เค3บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายจ้า